สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันพุธที่ 18 ถึงวันศุกร์ที่ 20 กันยายน ปีนี้ค่ะ หลักสูตรการศึกษาพิเศษของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตจะจัดให้มีการประชุมนานาชาติครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 แล้วค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะมีหัวข้อหรือว่ามีเรื่องที่จะเน้นก็คือเรื่องว่าทฤษฎี และก็แนวปฏิบัติของการศึกษาพิเศษ หรือการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กพิการ ทฤษฎีเขาก้าวหน้าไปถึงไหน แล้วก็ถ้ามีทฤษฎีอย่างนั้น ใหม่ๆแบบนั้น แนวปฏิบัติเขาทำกันอย่างไรนะคะ ในระดับนานาชาติ เราจะจัดที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ ที่อาคารรักตะกนิษฐชั้น 2 ในมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเลยค่ะ ถนนราชวิถีนะคะ ก็จะมีการประชุมจะมีผู้ที่มานำเสนอ แนวคิดทฤษฎีและก็แนวปฏิบัติทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยนะคะ เริ่มด้วยของคนไทยนะคะ วิทยากรของคนไทย ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการค้นหาเด็กการช่วยเหลือเด็กตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ ต่อมาก็จะตามด้วยทางสหรัฐอเมริกาว่าเขามีแนวทางในการจัดการเรียนร่วมสำหรับเด็กพิเศษของเราเนี่ยอย่างไร ตั้งแต่ระดับไหนบ้างนะคะ จากนั้นเราก็จะมาคุยถึงว่า ถ้าจัดเรียนร่วมแล้วเนี่ยนะคะ การสอนในโรงเรียนเรียนรวมจะทำยังไง สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษโดยวิทยากรในประเทศไทยของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะมาพูดคุยถึงลักษณะของการบริหารโรงเรียนเรียนรวมเนี่ยที่ได้ผลจะเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะมีคุณพ่อวิรัตนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการเรียนรวมที่ได้ผลดี โรงเรียนหนึ่งในประเทศไทยท่านก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเรานะคะ แล้วเราก็จะมีวิทยากรจากสหรัฐอเมริกาจะมาพูดถึงการดูแลพฤติกรรมของเด็ก การดูแลอารมณ์ของเด็ก ที่บ้านและที่โรงเรียนเราจะทำกันอย่างไร มีแนวคิดทฤษฎีอย่างไร นะคะ จากนั้นก็จะมีวิทยากรมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ท่านก็จะมาพูดถึงว่าเด็กด้อยโอกาสเด็ก ที่อยู่ห่างไกลเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นทำอย่างไร ท่านอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะคะ ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือเด็กหูหนวกนะคะ ว่า เขาจะเรียนรู้ได้อย่างไร มีทางเลือกสองทางคือทางการพูดและก็ทางภาษามือ ภาษามือเรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก เป็นเด็กหูหนวกมาจากประเทศภูฏาน เขาก็จะมาเล่าให้ที่ประชุมฟังว่าที่ภูฏานเนี่ยเขาเริ่มภาษามือจากศูนย์เลย ปัจจุบันนี้เขาทำยังไงถึงมีไวยากรณ์ถึงมีการใช้ภาษามือได้อย่างแพร่หลายนะคะ ซึ่งน่าสนใจมาก มีน้องจากประเทศลาวนะคะเขาอยากจะตั้งโรงเรียนสอนคนหูหนวก หรือศูนย์ช่วยเหลือเด็กพิการเขาอยากจะขอความช่วยเหลืออยากได้แนวคิดทฤษฎี เราก็เชิญเด็กกลุ่มนี้มาด้วย จากเวียดนามนะคะ ท่านมาจากสถาบันวิจัย ก็มีหลายเรื่องที่ท่านอยากจะมาแลกเปลี่ยนนะคะ ท้ายที่สุดเรามีเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วย ในการเรียนรู้ของผู้ที่สูญเสียการได้ยินเด็กที่มีปัญหาทางภาษา นั่นก็คือการทำแคปชั่น เวลาเราพูดตัวหนังสือจะขึ้นมาทำอย่างไร วิทยากรจาก NECTEC นะคะ จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรา ซึ่งในโครงการนี้ท่านสมัครได้ค่ะ เชิญค่ะ เข้าฟังฟรีค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ